รากไม้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ต้นไทร
ขอบคุณครับ
นี่นะฮะรากไม้ต้นไทรนะครับ นี่ ต้นก็ไม่ใหญ่นะฮะต้นนี้เดียว แต่รากประสานกันโอ้โห มีลวดลายเยอะเลยอ่ะ มันมาดูรากไม้ ต้นโพ แต่เป็นซุ้มประตูนะ เนี่ยรากไม้ต้นโพนะ แต่เป็นซุ้มประตูเหมือนซุ้มประตูกำแพงนะครับนี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ รากไม้ รากไม้ต้นโพ แต่เป็นซุ้มประตู นี่ นี่รากรากต้นโพนะ นี่ แต่เป็นซุ้มประตูนะ นี่ รากไม้ รากไม้ต้นโพแต่ว่า เป็นซุ้มประตูได้ เนี่ย นี่นะครับนี่ เออ ก็สวยไปอีกแบบนะฮะ